ปรากฏการณ์จากบรรยากาศและท้องฟ้า บรรยากาศของโลก ในท้องฟ้ามีอากาศที่ห่อหุ้มโลก เรียกว่าบรรยากาศ ซึ่งประกอบไปด้วยแก๊สชนิดต่างๆ รวมทั้งไอน้ำและฝุ่นละออง เมื่อสูงจากชั้นบรรยากาศของโลกออกไป จะมีแก๊สและเทหะฟากฟ้าคือ เทหวัตถุก้อน หรือชิ้น หรือส่วนหนึ่งของสสาร อาจเป็นของแข็ง ของเหลว หรือแก๊สก็ได้
ชั้นบรรยากาศของโลก การกำหนดชั้นบรรยากาศของโลกตามแนวดิ่ง จำแนกตามคุณลักษณะอุณหภูมิของอากาศ ดังนี้ โทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่ติดผิวโลก และจะอยู่สูงขึ้นไปจากผิวโลกประมาณ 8 กิโลเมตรที่ขั้วโลก สแตรโทสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศที่อยู่ถัดจากแนวสิ้นสุดของชั้นโทรโพสเฟียร์และแนวโทรโพพอส เมโซสเฟียร์ อยู่สูงจากระดับผิวโลกประมาณ 50-80 กิโลเมตร เทอร์โมสเฟียร์ เป็นบรรยากาศชั้นที่อยู่ถัดจากเมโซสเฟียร์ขึ้นไป ซึ่งจะมีอุณหภูมิของอากาศสูงโดยตลอด
อิทธิพลของบรรยากาศที่มีต่อโลก ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์นั้น บรรยากาศที่อยู่รอบโลกจะมีลักษณะเฉพาะที่เปลี่ยนแปลงไปตามอิทธิพลของดวงอาทิตย์และสิ่งแวดล้อมของโลก ดังนี้ การเกิดกลางวันและกลางคืน เกิดเนื่องจากการหมุนรอบตัวเองของโลกขณะโคจรรอบดวงอาทิตย์ ฤดูกาล ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์นั้น แกนสมมุติของโลกที่เอียงทำมุม 23 เศษ 1 ส่วน 2 องศากับเส้นตั้งฉากของระนาบโคจร ส่งผลทำให้การรับแสงอาทิตย์ของโลกเปลี่ยนไปในแต่ละวัน
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในบรรยากาศ ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ ทำให้เกิดภัยพิบัติต่างๆ ดังนี้ การละลายของธารน้ำแข็งและภูเขาน้ำแข็ง ปรากฏการณ์ภัยแล้ง
ปรากฏการณ์เอลนีโญ เมื่อกระแสน้ำเย็นเปรูบริเวณชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ ถูกกระแสน้ำอุ่นจากศูนย์สูตรไหลเข้ามาแทนที่ ทำให้อุณหภูมิผิวน้ำสูงขึ้น อันเป็นผลจากการอ่อนกำลังลงของลมค้าตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะเกิดตรงข้ามกับปรากฏการณ์ลานีญา
ปรากฏการณ์พายุหมุน ปรากฏการณ์ไฟป่า พื้นที่อับฝน ปรากฏการณ์อุณหภูมิผกผัน
ปรากฏการณ์บนผิวโลกอันเนื่องมาจากดวงจันทร์ การเกิดข้างขึ้นข้างแรม การที่ดวงจันทร์หันด้านสว่างเข้าหาดวงอาทิตย์ ในขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก คนบนโลกมีโอกาสเห็นส่วนสว่างของดวงจันทร์มากน้อยแตกต่างกันไปในแต่ระยะเวลา สุริยุปราคา เกิดขึ้นในเวลากลางวัน เมื่อดวงจันทร์โคจรอยู่ในตำแหน่งระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก หรือวันแรม 14-15 ค่ำ และวันขึ้น 1 ค่ำ และอยู่ในระนาบเดียวกัน จันทรุปราคา เกิดขึ้นในเวลากลางคืน เมื่อดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ โดยมีโลกอยู่ตรงกลาง หรือวันขึ้น 14-15 ค่ำ และวันแรม 1 ค่ำ และอยู่ในระนาบเดียวกัน